ปลดล็อกพลังผลปีศาจเทพนิกะลูฟี่เกียร์5เงื่อนไขมากมายปริศนาที่ต้องอัปเกรดสำหรับพลังผลปีศาจในตำนานคลายปมปริศนาที่อาณาจักรเอลบาฟสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็อย่างที่ทุกคนนั้นก็พอจะรู้ดีแหละครับว่าสำหรับพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นเนี่ยก็คือพลังผลปีศาจเทพนิกะของเขาเนี่ยนับได้ว่าตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจเนี่ยที่มีปริศนามากมายเลยมีความน่าสนใจสูงมากเป็นเพราะว่าเป็นพลังผลปีศาจที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นหวาดกลัวต้องปกปิดความสามารถที่แท้จริงเพราะว่าไม่อยากให้คนนั้นไปถึงนะครับและปลดล็อกเงื่อนไขพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นมาได้ซึ่งนั่นแหละครับลูฟี่นั้นก็สามารถปลดล็อกพลังนี้และทำให้พลังผลปีศาจเทพนิกะตื่นขึ้นมาได้นะครับและข้อมูลที่เรารู้อยู่ในตอนนี้เนี่ยพลังผลปีศาจนี้ดูเหมือนว่านะครับพอมันตื่นมาปั๊บเนี่ยเป็นพลังผลปีศาจที่ยากแก่การต่อกรมากๆเลยนะครับและเราก็เห็นชัดเจนว่าท่านอิมนั้นนะครับก็หวาดกลัวด้วยนะกับความสามารถพลังผลปีศาจนี้มันมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับคือที่ผมบอกว่าหวาดกลัวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นการหวาดกลัวด้วยพลังตอนนี้ของลูฟี่แต่มันอาจจะเป็นการหวาดกลัวที่พลังบางสิ่งบางอย่างที่ผลปีศาจเทพนิกานั้นมีซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของจอยบอยในอดีตนั้นอาจจะปลดล็อกสิ่งนี้ได้นะครับและเป็นความหวาดกลัวและอิมกลัวแหละครับว่าถ้าหากลูฟี่ไปถึงจุดนั้นได้แล้วก็จะทำให้ลูฟี่นั้นเป็นศัตรูนะครับที่เขานั้นยากแก่การต่อกรและเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าก็คงจะไม่มีใครนั้นจะสามารถหยุดรั้งนะครับในความสามารถความเก่งความเทพของลูฟี่ได้และในอาณาจักรเอลบาฟนั้นเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอาณาจักรโบราณมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพนิกะหรือแม้กระทั่งจอยบอยคือต่างๆมากมายเนี่ยล้วนอยู่ตรงนี้นะครับและในตอนเนี้ยมันก็ได้มีการเจอนะครับกับซาโลด้วยคือแทบจะมีคลังข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นยังอ่องๆอยู่เลยว่าพลังผลปีศาจของตัวเองนั้นมันคืออะไรกันแน่จึงทำให้นะครับมันน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับการปลดล็อกพลังนี้ของลูฟี่วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแบบเต็มๆกันเล่น Cabal PC ได้แล้ววันนี้สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal UltimateCombo บนคอมของคุณระบบครบลง dungeon ก็สนุกบู๊ใน Nation War ก็มันหยดสามารถสมัครเล่นเกมนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างที่ผมจะแปะให้ทุกคนเลื่อนลงไปได้เลยนะครับเพื่อเป็นการสมัครนะครับแล้วก็สามารถกรอก item code นี้รับไอเทมฟรีไปเลยมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทสามารถโหลดได้เลยทันทีตอนนี้หากคุณนั้นไม่ต้องการจะพลาดความสนุกที่เกินจะบรรยายได้ก็อย่างที่ได้มีการพูดแหละครับว่าพลังผลปีศาจเทพนิกาของลูฟี่นั้นเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นในแง่เชิงสัญลักษณ์หรือแม้กระทั่งพลังนะครับเชิงสัญลักษณ์ที่ผมพูดถึงเลยเนี่ยด้วยความที่ว่าพลังผลปีศาจเทพนิกะนั้นเนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการปลดปล่อยทาสนะครับเพราะว่ามันมี gossip ละกันนะครับในเหล่าเนี่ยพวกเป็นทาสนะครับว่าถ้าหากวันไหนที่คุณนั้นเหนื่อยล้าวันไหนที่คุณนั้นรู้สึกสิ้นหวังขอให้เพียงนึกถึงเทพนิกะก็คือเทพนิกะนั้นเนี่ยจะเหมือนเป็นแสงนำทางให้กับคุณก็เหมือนนะครับทางด้านของคูมะเนี่ยในตอนเด็กๆที่เป็นทาสนั้นเนี่ยก็มีเทพนิกะนี่แหละเป็นไอดอลของตนเองส่งต่อมาถึงบอนนี่นะครับก็คือเหมือนเป็นความหวังของคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งนั้นถ้ายังมีหวังอยู่นะครับเขานั้นก็จะสามารถมีชีวิตต่อไปได้ ในแง่เชิงสัญลักษณ์นั้นเทพนิกะของลูฟี่โคตรของโคตรมีความสำคัญเลย หรือแม้กระทั่งนะครับในแง่เชิงพลังด้วยนะครับมันก็มีความสำคัญนะครับที่พูดไปต้นคลิปแหละครับว่าเป็นพลังนะครับที่ท่านอิมนั้นหวาดกลัวมากๆเลยกับพลังนี้ และประเด็นที่มันน่าสนใจเลยก็คือนะครับถามว่าทำไมถึงคิดว่าอาณาจักรเอลบาฟนั้นจะเป็นอาณาจักรในการอัปเกรดความสามารถนะครับพลังผลปีศาจของลูฟี่คือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยลูฟี่ในตอนนี้ถ้าจะอัปเกรดจริงๆอัปเกรดฮาคิหรือเปล่าฮาคิราชงราชัน แต่ผมกลับมองในแง่มุมที่ว่าความสามารถพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นมันสามารถไปได้อีกมากกว่านี้ คือตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่าความสามารถพลังผลปีศาจเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเทียบเท่ากับฮาคินะ แต่ผมก็ย้ำในหลาย ๆ ครั้งแหละครับว่ามันไม่ได้มีอะไรสำคัญมากกว่ากันหรอกฮาคิก็สำคัญ พลังผลปีศาจก็สำคัญ พลังผลปีศาจนั้นเนี่ยโอเค ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าจุดสูงสุดของความสามารถพลังผลปีศาจคือทำให้พลังผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นนะครับแต่มันเป็นจุดสูงสุดที่เราเห็นในณปัจจุบันนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นการเปิดเผยชัดเจนว่าเฮ้ยมันคือจุดสูงสุดจริงๆนะกับการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจจึงทำให้มันยังเหลือเงื่อนไขมากมายแน่นอน เกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับว่าทำไมการพลังผลปีศาจนี้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นถึงหวาดกลัว และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับถามว่าทำไมถึงคิดว่านะครับอาณาจักรเอลบาฟนั้นจะเป็นอาณาจักรที่เป็นการปลดล็อกเงื่อนไขพลังนี้ของลูฟี่ จริงๆเนี่ยผมเคยพูดมานานแล้วนะครับว่าเอลบาฟนั้นเป็นดินแดนสนธยา เป็นดินแดนนะครับที่มีรากฐานประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยการที่มีการเปิดเผยนะครับจากโบกี้แหละครับว่าลูฟี่ในร่างเกียร์5นั้นคล้ายคลึงนะครับกับเทพในตำนานนะครับของอาณาจักรเอลบาฟเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนว่าอาณาจักรเอลบาฟนั้นเนี่ยมันมีการเกริ่นว่าเป็นอาณาจักรวอลแลนด์นะครับอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีตนะครับเป็นอาณาจักรที่ก่อสงคราม เท่ากับว่านะครับไอความยิ่งใหญ่ในอดีตนั้น มันย่อมมีนักรบที่แบบว่าเก่งเยอะแยะมากมายเลยในอดีตนะครับแต่การที่นะครับตำนานของเอลบาฟนั้นเนี่ยสามารถยืนหนึ่งยืนตึงกลายเป็นตำนานได้เท่ากับว่าแม่งโคตรเก่งเลย และมันก็ไปเชื่อมโยงกับจอยบอยด้วยนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นตลอดช่วง 100 ปี พยายามที่จะต่อสู้พยายามจัดการจอยบอยแต่ไม่สามารถทำได้สำเร็จด้วยความสามารถที่มันแข็งแกร่ง นี่เป็นจุดที่สำคัญเลยว่าด้วยความสามารถของลูฟี่เกียร์5ในตอนนี้นะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันยังไม่ใช่จุดสูงสุดของลูฟี่และมันไม่ใช่พลังนะครับที่มันโหดถึงระดับที่มีการเกริ่นมาแต่ว่ารัฐบาลโลกสู้ไม่ได้เลยนะตลอด100 ปีนะครับเป็นตำนานของเอลบาฟคือเอลบาฟมันมีเฉลี่ยความแข็งแกร่งมันสูงและยุคนั้นเป็นยุคของสงครามเนี่ยไอทางด้านของตำนานของเอลบาฟนั้นเนี่ยมันยังอยู่จุดสูงสุดได้เลยนะครับเท่ากับว่าความสามารถของลูฟี่นั้นมันยังมีจุดสูงสุดที่สามารถไปถึงได้รอเพียงแค่การปลดล็อกเท่านั้น ซึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังตรงนี้เลยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปลดล็อกนะครับเรื่องความสามารถนะครับของทางด้านลูฟี่เฉพาะด้าน ก็อย่างที่มีการเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าพลังผลปีศาจนั้นมีชีวิตจิตใจการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจนั้น ความสามารถพลังผลปีศาจเหมือนพลังผลปีศาจมันมีชีวิตจิตใจใช่ไหมมันจะครอบงำคนคนนั้น เลยทำให้จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจว่ามันอาจจะคล้ายคลึงนะครับกับกรณีนะครับเรื่องดาบเลือกเจ้าของนะครับในวันพีชมันมีการระบุไปว่า ดาบเนี่ยที่คนว่าเป็นดาบอาถรรพ์นั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เชิงอาถรรพ์แบบนั้น เพียงแค่ว่าดาบนั้นเนี่ยมันจะเลือกเจ้าของและมันจะยอมรับในตัวเจ้าของ หากดาบยอมรับเจ้าของแล้วเราก็ดาบนั้นจะรีดเร้นประสิทธิภาพให้ดีที่สุดให้กับเจ้าของนั้นได้ใช้ดาบที่มันดีๆ อันนี้ผมก็ว่ามันก็เป็นเหมือนกันนะครับกับทางด้านผลปีศาจในเมื่อดาบนั้นมี feeling มีความเป็นชีวิตแบบนั้น ผลปีศาจเนี่ยมันก็มีการระบุในเรื่องว่าความสามารถพลังผลปีศาจนั้น หรือพลังผลปีศาจเนี่ยมันก็มีชีวิตด้วยเช่นกัน ผลปีศาจจะเลือกเจ้าของที่จะกิน ผลปีศาจนั้นจะยอมรับในตัวของเจ้าของจะครอบงำจิตใจเจ้าของ หากเจ้าของอย่างลูฟี่นั้นเนี่ยหาวิถีทางละกันนะครับในการควบคุม control ไอความสามารถพลังผลปีศาจนี้ได้ในเอลบาฟก็คือหาวิธีนะครับเช่น ฝึกยังไงทำยังไงนะครับ how to ที่เขานั้นจะพัฒนาตนเองไปให้อยู่อีกระดับหนึ่งหรือนะครับสามารถควบคุมไม่ให้จิตใจของตนเองนั้น ถูกครอบงำด้วยพลังผลปีศาจซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นสิ่งเนี่ยที่น่าจะได้รับความรู้มาจากอาณาจักรเอลบาฟนะครับผมพูดหลายครั้งว่าอาณาจักรเอลบาฟนั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยของคนมีชีวิตเนี่ยต่ำๆเนี่ย200-300 ปีตีไปประมาณ300 ปี เท่ากับว่า gen เนี่ยหรือว่านะครับภูมิปัญญานั้นเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันเยอะอย่างถ้ามนุษย์เนี่ยสมมติมีอายุผมให้ตีแบบขั้นแบบสุดๆไปเลยนะ100 ปีผ่านไปแบบช่วง 900 ปีก่อนเท่ากับว่าก็ผ่านมา 9 gen แต่คนในเอลบาฟนั้นเนี่ย300 ปีใช่ไหมเท่ากับผ่านมาเพียงแค่ 3 gen เท่านั้น หรือรุ่นปู่เท่านั้น จึงทำให้ภูมิปัญญาต่างๆ ความสามารถต่างๆ ในอดีตนั้น มันยังคงมีอยู่นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับและผมต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยภูมิปัญญาหลายคนจะมองว่ามันก็สามารถจดบันทึกได้นี่เป็นบันทึกต่างๆ มากมาย มันก็มีการจดบันทึกนะครับแต่มันเป็นการจดบันทึกนะครับผ่านโพนิกิฟและรัฐบาลโลกนั้น ก็คือพยายามทำให้ผู้คนเนี่ยที่อ่านอักษรโบราณโพนิกิฟได้หายไปจากโลกใบนี้ เท่ากับว่าภูมิปัญญาต่างๆ นี้เนี่ยมันแทบจะหายสาบสูญไปแล้ว นี่ยังไม่นับรวมนะครับบันทึกต่างๆ มากมายนะครับที่ถูกฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามปกปิดเอาไว้ แต่ในอาณาจักรเอลบาฟนั้นมันเหมือนเป็นอาณาจักรปิดนะครับเท่ากับว่ามันยังมีความสามารถหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ ก็อย่างที่ซาโลนั้นเป็นคนที่แบบว่าศึกษาประวัติศาสตร์และพยายามนะครับเปิดเผยนะครับเผยแพร่ประวัติศาสตร์ต่างๆ ให้กับคนในเอลบาฟมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับเท่ากับว่าประวัติศาสตร์ต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่ถูกรวบรวมเอาไว้เนี่ยมันยังอยู่ในเอลบาฟนั่นแหละ มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าลูฟี่นั้นสามารถศึกษาเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ได้ และนำประวัติศาสตร์พวกนี้มาประยุกต์ใช้กับตนเอง เพื่อทำอะไรเพื่อทำให้พลังผลปีศาจของตัวเองนั้น ไปอยู่ในจุดสูงสุด หรือว่าขีดสุดของความสามารถตนเองให้ได้ เพราะว่าถ้าหากลูฟี่นั้นต่อให้มีฮาคิเก่งแค่ไหน ผมยังมองว่าถ้าพลังผลปีศาจยังไม่ถึงขั้นสุดจริง ๆ ถึงขนาดที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับท่านอิมได้นะครับอิมตอนเนี้ยมันกลัวลูฟี่กลัวตรงที่ว่ากลัวไปถึงจุดสูงสุด แต่ถ้าหากลูฟี่ไปถึงจุดสูงสุดได้แล้วจริงๆ นั่นแหละจะเป็นคำตอบที่สำคัญนะครับว่าลูฟี่จะเป็นตัวอันตรายที่สุดของโลกวันพีซที่แท้จริง ในการต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลก จึงทำให้เอลบาฟนั้นเนี่ยมันมีดีนะครับมากกว่าในเชิงพละกำลังหมายถึงว่าเชิงขุมกำลังที่จะได้รับมา แต่นะครับมันจะมีภูมิปัญญาต่างๆนะครับเกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจที่ลูฟี่นั้นจะสามารถก้าวผ่านขึ้นไปให้ได้ อันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจในตำนานของเจ้าชายโลกิเดี๋ยวเวลาจะมีการพูดอีก คือมันมีพลังผลปีศาจในตำนานที่สืบทอดต่อๆกันมา ผมมองว่าไอเนี่ยน่าสนใจเลยมันเป็นการสืบทอดต่อกันมาในราชวงศ์ใช่ไหมเท่ากับว่าบางทีแล้วมันอาจจะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่าง หรือภูมิปัญญาบางสิ่งบางอย่าง ในการปลดล็อกพลังผลปีศาจให้อยู่จุดสูงสุดได้ โดยคนในราชวงศ์นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดถึงเลยเนี่ยมันมีหลายอย่างแล้วกันนะครับที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นตำนานของเอลบาฟที่มีความเชื่อมโยงกับพลังผลปีศาจเทพนิกะของลูฟี่นะครับพลังผลปีศาจในตำนานที่มีการเกริ่นไว้ล้วนแล้วแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็น point ต่างๆและกันคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยลูฟี่มันเก่งแต่นะครับมันก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพัฒนาต่อไปและเอลบาฟนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นภาคหนึ่งภาคที่ผมพูดเสมอว่าเป็นภาคพักรบกับฝั่งรัฐบาลโลกมันรบมันเหนื่อยมากๆเลยนะครับในเอ็กเคสก่อนหน้านี้หรือปะทะกับ4จักรพรรดินะครับในประเทศวาโนะอันนี้เป็นภาคที่พักรบอาจจะมีต้องต่อสู้กับโลกิแต่นะครับมันก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นการต่อสู้แบบหนักหน่วงนะครับเทียบเท่ากับฝั่งรัฐบาลโลกอันนั้นมันต่อสู้แบบไม่ได้ฝึกไงแต่เอลบาฟนั้นมันก็คือเป็นภาคแห่งการฝึกฝนของลูฟี่เหมือนที่ลูฟี่เคยฝึกในวาโนะและพัฒนามาไกลเอลบาฟนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลูฟี่ต้องฝึกฝนและพัฒนาตัวเองไปให้ไกลนะครับเพราะหลังจากนี้จะเป็นภาคแห่งการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือแม้กระทั่งนะครับต่อกรนะครับกับผู้ที่แข็งแกร่งมากมายในโลกและต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาลโลกนะครับหลังจากเนี้ยอาจจะไม่ได้มีการฝึกเยอะแล้วแต่จะเป็นการพัฒนาตนเองไปในการรบในการต่อสู้ตอนนี้ก็คือเป็นพื้นฐานต่างๆมากมายที่ลูฟี่ต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองไปให้ไกลเพื่ออยู่จุดสูงสุดของโลกวันพีชให้ได้นะครับทั้งหมดนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายนะครับว่าทำไมเอลบาฟนั้นถึงมีความสำคัญและมีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นภาคแห่งการปลดล็อกความสามารถพลังผลปีศาจเทพนิกะของลูฟี่ที่เป็นที่หวาดกลัวต่อฝั่งรัฐบาลโลกนะครับและทุกคนเขียนกันบ้างครับคิดว่าเอลบาฟนั้นจะมีความสำคัญขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ